<laughs> เอานะครับตอนนี้เราอยู่กันในช่วงของ การถลุง Item อาจจะมีผู้เล่นเก่านะครับ หน้าใหม่ของ patch นี้ แล้วก็มีผู้เล่นใหม่ๆ บางคนเขาไม่รู้ว่าการถลุง Item นี่ทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่ โฮดี้นะครับ ร้านค้าอยู่ที่ Aden ตัวนี้คนนี้นะครับ แล้วก็เรามาซื้อหินถลุงนะครับ ราคาก็อาจจะแพงๆหน่อยนะ หินถลุงคือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือ weapon นะครับของอาวุธนะครับ ราคาอยู่ที่ 24M นะครับ ส่วนของอาวุธเนี่ยก็คือ 1M นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไอ้ของเกาะขออภัยด้วยครับ ของเกาะเนี่ยอยู่ที่ 1M แล้วก็อันนี้จะเป็น ของโล่นะครับ โล่ทิป แล้วก็โล่นี่ ผมจะซื้อมาสัก 2 ก้อนนะครับ ให้เราดูนะครับ Item ในร้านเนี่ยตัวนี้ใบนี้จะเป็นใบที่ เรียนเพิ่มช่องนะครับเนี่ยครับเวล1เวล2เวล3ส่วนนี้สมุด buff นะครับเราลองมาจับซื้อกันดูนะครับว่า อันนี้จะเป็นอาวุธประมาณแบบลูกปืนนะครับ อันนี้เป็นลูกธนูนะครับ เราซื้อมาก่อน การถลุง Item เนี่ยมันไม่ยากเหมือน patch ก่อนๆนะครับที่ต้องไปหา blacksmith ของเราไอการถลุง patch เนี่ยมันคลิกขวาและใช้ได้เลยนะครับ นี่คือหินถลุงนะครับไหมครับ ซื้อจากร้านนี้ ฮอดี้พอได้หินถลุงมานะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ อันไหนยังไม่ถลุงนะผมดูก่อนอันนี้ถลุงแล้วเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น Max MP บวก100นะครับ กางเกงผมยังไม่ถลุง อันนี้คือถลุงแล้วนะครับ นี่คือการถลุงชุดนะครับ หรือว่าถลุงชุดเกราะหรือว่าอาวุธนั่นเองนะครับ วิธีการสุ่มก็มีแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับว่าเรามาที่ช่อง Item แล้วก็คลิกขวาเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก หัวนะครับ นี่ครับการถลุงใช้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ อาวุธชุดเกราะนะครับ ชุดหาได้จากที่ไหนนะครับ ชุดเนี่ย จะมี craft ตัวนี้คือ craft special craft นะครับ พวกนี้จะแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันจะติดเขาเรียกว่าผมเรียกว่าติดซีสอ่ะคือ มันจะมีตัว S ซีสติดตามเป็นเหลืองข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะมี อาวุธนะครับ นี่ชุดเกราะนะครับ top A นะครับ เราลองมาลองสุ่มๆมาดู มันจะใช้กีรันเซลนะครับ ในการเนี่ยคือตัวนี้ ในการ จะเอามาเป็นตัวสุ่มนะครับ หรือว่า พูดให้ก็คือแทนเงินเองนะครับ เอามาสุ่มเนี่ย แล้วก็ spellbook นะครับ ก็หาได้จากนี่นะครับ ผลิตแล้วโดยใช้กีรันเซลสุ่มเหมือนกันนะครับ มี 1 ตัวนี้คือกีรันเซลสุ่มนะครับ 2 ตัวนี้คือ craft เอาเองนะครับ ของพวกนี้ก็หาได้จาก เปิดกล่องต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น จาก clan นะครับ ซื้อจาก clan หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ พวกประดับนะครับ บวกประดับบวก2หาได้จากตรงนี้ตุ๊กตา2ดาวนะครับ1ดาวก็ craft จากตรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ กีรันเซลหาจากที่ไหนนะครับ ต่อมากีรันเซลคือ ให้เรามาที่ร้านค้าเอลคอยนะครับ แล้วเลือกตรงคำว่าอีเวนต์นะครับ นี่คือกีรันเซลแพ็คนะครับ200 กล่องละ200 LC นะครับ เราก็ซื้อไปครับสุ่มๆก็มีโอกาสได้ตั้งแต่1เหรียญ2เหรียญ10เหรียญ100เหรียญและ 1,000 เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การถลุง Item นะครับ แล้วก็การหา Item ต่างๆนะครับ ก่อนจะจบท้ายก็คือตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า craft point นะครับ ตัวนี้ดาบไขว้เหมือนกัน แต่เป็นการสุ่ม craft นะครับ เราอยากได้อาวุธเจอต่างๆ แล้วก็สุ่มเอานะครับไหมครับ มาแล้วสีแดง โอ้โหแต่ผมจัดให้ดูสักหน่อย ดวงผมป้าบมาแล้วแดง เห็นไหม ดวงเกลือ อัดคลิปจะได้เกลือทุกที ประมาณนี้ครับ นี่คือการสุ่มครับ การเพิ่มก็คลิกขวาคลิกที่บวกนะครับ แล้ว อันนี้เรายังใช้ไม่ได้ ผมก็จะเพิ่มให้ดูนะครับ มันบั๊กอยู่เนี่ยผมว่าเห็นไหมครับ มันจะเพิ่มมา7เห็นไหม หรือว่าอะไรพวกนี้ improvise ที่มันบวกได้นะ เอาไว้ใช้ก่อน อันไหนเราไม่ใช้ก็เอามาบวกเพิ่มให้นะครับ ปึ๊บมานะฮะแล้วแต้มมา7แต้มแล้วก็ สุ่มใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ การหาชุดอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็การถลุง Item นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นเก่าหน้าใหม่และผู้เล่นใหม่หน้าใหม่นะครับ ขอบคุณครับ